อัลกอริทึมควอนตัมช่วยปรับปรุงการจำลองสำหรับวัสดุและสารเคมี อัลกอริทึมควอนตัมใหม่มอบประสิทธิภาพที่เพิ่มขึ้นสูงสุดในประเภทเดียวกัน โดยปรับปรุงประสิทธิภาพของคอมพิวเตอร์ควอนตัมในการจำลองวัสดุและสารเคมีใหม่ๆให้ดีขึ้นถึง สิบ เท่าบริษัท Phasecraft ซึ่งผลิตอัลกอริทึมควอนตัมได้พัฒนา ทริฟ ซึ่งเป็นคำย่อของ Trotter Heuristic Resource Improved Formulas for Time Dynamics ซึ่งสามารถปรับปรุงการจำลองควอนตัมได้อย่างมีนัยสำคัญ พร้อมทั้งลดต้นทุนการคำนวณ แทนที่จะปฏิบัติต่อปฏิสัมพันธ์ทั้งหมดอย่างเท่าเทียมกัน ตามวิธีการดั้งเดิม ทริฟ กลับมุ่งเน้นพลังการคำนวณไปที่ปฏิสัมพันธ์ที่สำคัญที่สุดภายในระบบควอนตัมอย่างมีกลยุทธ์ โดยลดการคำนวณที่ไม่จำเป็นและปรับทรัพยากรคอมพิวเตอร์ควอนตัมที่มีจำกัดให้เหมาะสม การจำลองควอนตัมมีความสำคัญอย่างยิ่งต่อการออกแบบวัสดุและสารเคมีใหม่ๆ โดยเฉพาะอย่างยิ่งในสาขาต่างๆ เช่น พลังงานสะอาดเทคโนโลยีแบตเตอรี่และการค้นพบยา อย่างไรก็ตามแนวทางดั้งเดิมประสบปัญหาเรื่องความแม่นยำและความสามารถในการปรับขนาดเนื่องจากความซับซ้อนในการคำนวณของกลศาสตร์ควอนตัมอย่างมาก ทริฟเอาชนะความท้าทายเหล่านี้ได้ โดยทำให้การจำลองสามารถทำงานได้นานขึ้น สร้างแบบจำลองระบบที่ใหญ่ขึ้นและสร้างผลลัพธ์ที่เชื่อถือได้มากขึ้น แม้แต่บนฮาร์ดแวร์ควอนตัมที่มีสัญญาณรบกวนในปัจจุบัน ความก้าวหน้าที่ตีพิมพ์ใน Nature Communication แสดงให้เห็นถึงการปรับปรุงประสิทธิภาพ สิบ เท่าเมื่อนำไปใช้กับเกณฑ์มาตรฐานฟิสิกส์ควอนตัมที่ใช้กันอย่างแพร่หลาย ซึ่งก็คือแบบจำลองไอซิ่งแบบ หนึ่ง ดี Transverse Field ความก้าวหน้านี้ทำให้ผู้วิจัยสามารถจำลองระบบควอนตัมที่มีขนาดใหญ่และซับซ้อนมากขึ้นด้วยความแม่นยำสูงขึ้น ส่งผลให้ความก้าวหน้าในวิทยาศาสตร์วัสดุและเคมีเร็วขึ้น เทคนิคควอนตัมใหม่ช่วยปรับปรุงการประเมินความเสี่ยงด้านสินเชื่อราอูล ซานโตส นักวิทยาศาสตร์ควอนตัมชั้นนำของ Phasecraft กล่าวว่าขั้นตอนต่อไปคือการขยายทริฟเพื่อจัดการกับระบบควอนตัมที่ขึ้นอยู่กับเวลา ซึ่งการโต้ตอบจะเปลี่ยนแปลงแบบไดนามิกแทนที่จะคงที่ เมื่อเราได้ทดสอบจนเกินขอบเขตของแบบจำลองคงที่แล้ว เราจะสามารถนำไปประยุกต์ใช้กับสถานการณ์ที่สมจริงและเปลี่ยนแปลงได้ซึ่งใช้ในอุตสาหกรรมและการวิจัยต่างๆ เป้าหมายสูงสุดของเราคือการนำแบบจำลองไปใช้กับปัญหาในโลกแห่งความเป็นจริง โดยเฉพาะอย่างยิ่งในพื้นที่ที่การจำลองด้วยควอนตัมมีแนวโน้มสูงสุด เช่นการออกแบบแบตเตอรี่การค้นพบยาและตัวเร่งปฏิกิริยา ซานโตสกล่าว ขณะนี้ Phasecraft ได้ร่วมมือกับ Google ไอ บี เอ็ม และ Cura เพื่อทดสอบและปรับปรุงอัลกอริทึมโดยใช้ฮาร์ดแวร์คอมพิวเตอร์ควอนตัมจริง ซานโตสกล่าวว่าความร่วมมือเหล่านี้จะช่วยปรับขนาดอัลกอริทึมควอนตัมให้เหมาะกับการใช้งานจริง และทำให้การจำลองด้วยควอนตัมและแอปพลิเคชันอื่นๆใกล้เคียงกับการใช้งานจริงมากขึ้น